น เลื่อนประเลือนลางประเลือนลางปราณดวงใจ เช่นอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไม่ได้ว่าใครค่ะพี่รัน <laughs> ไม่ได้ว่าใครนะพี่รัน <laughs> ไม่ได้ว่าใครนะพี่รันอุ้ยป๊าดค่ะพี่เดี๋ยวนะพี่รันเติมให้ นี่ ได้ยนพักลัคนาสุดาพี่ได้ยนพักลัคนาสุดาพี่จะหาไหนไม่มีเสมอเสมอสองยืนหนึ่งรักเธอไม่มีข้อแม้นอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงปานดวงใจ ขอบคุณมากค่ะเอ่ย เปลี่ยนก็เท่านั้นแหละค่ะเพราะเกินเปลี่ยนเดือนละ10เพลงปล่อยเขาเถอะน้องน้องตาตา พี่สุรพล เขาจะยังไงก็เรื่องของเขาเหอะ ลูกสาวเราไปถึง ดวงดาวลูกเอาไปดวงจันทร์ลูกสาวเราไปถึงดวงดาวแล้ว Good morning พี่รันไอจันตราแว่นสวัสดีจ้ะ คำเดียวสั้นๆยืนหนึ่งจ้ะถูกที่เขาเอาพี่บุญช่วยที่เขารักมั่นให้อยู่หน้าต้นๆของวงสองเพราะโอ๊ย มันไม่ใช่ พี่รันว่าก็เฮียหน่อยเขาก็บอกแล้วทุกคน มีสิทธิ์เหมือนกันหมดทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันหมดในลำเพลินโชว์ไม่มีใครไม่มีคนใดคนหนึ่งเป็นคนชูวงนะไม่ยกคนใดคนหนึ่งให้ ไม่ยกระดับคนใดคนหนึ่งขึ้น เหนือกว่าคนอื่นๆเพราะทุกคนไปเริ่มต้นที่วงลำเพลินโชว์ทุกคนสิทธิ์เสมอกันนะ สิทธิ์เสมอภาคอยู่ที่คุณจะกอบโกยอยู่ที่คุณจะสร้างผลงานอยู่ที่คุณจะสร้าง อยู่ที่คุณอยู่ที่ตัวคุณจะพัฒนาตัวตนอยู่ที่ตัวคุณจะสร้างผลงานดีที่ตัวคุณจะสร้างฐาน FC แล้วก็กอบโกย เงินทองแค่นั้นเอง โอ้ยให้เด็กๆเขามีงานทำแล้วก็ไปช่วยกันสร้างลำเพลินโชว์ให้ดังกึกก้องให้ติดไปเล่นตรงไหนหน้างานไหนอยู่ในกระแสโซเชียลก็ให้มันม่ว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 นไม่ต้องมาสร้างประเด็นไม่ต้องมีดราม่าไม่ต้องมีอะไรอ่ะมันดีที่สุดอ่ะ อ้าว700 800ท่านช่วยกดไลค์ให้พี่รันด้วยนะคะที่เขารักให้มันอยู่หน้าต้นๆของวงสองที่เขารักให้อยู่หน้าต้นๆของวงสองเขาเห็นว่า พี่บุญช่วยอันนี้ไม่เอานะอันนี้มันก็หมายถึงว่าเราพาดพิงพี่รันขอลบเด้อ พาดพิงถึงบุคคลที่สามหรือคนให้ดีๆนะ นะคะพี่บุญช่วย อย่าพาดพิงอย่าไปพาดพิงหรือบูลลี่หรือว่าดูแคลนหรือว่าดูถูกนะพี่บุญช่วย เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยทุกคนมีหมดแหละนะทุกคนมีหมดทุกคนนะถ้าเราไม่ชอบบางครั้งเราต้องเก็บไว้ในใจมั่งอย่าพิมพ์อะไรตามใจเรานะคะมันจะอันตราย ใช่ครับยูทูบเบอร์สายนอกเมื่อก่อนก็หาแสงกับนั่นน่ะน้องเอ็มปล่อยบ้านฮักฝั่งเราไม่เคยกดดันไม่เคยกดดันออกเพลงถูกไม่มีอ่ะของเราไม่มีหรอก ขอบคุณน้องเสงี่ยม สงวนนวลละออง ไฉนน้อง โอ้โห เสงี่ยมงาม อ๋อ อันนี้พูดถึงลูกสาวใช่ไหมเนี่ย เสงี่ยมงามซามสงวนนวลละออง ไฉนน้องไร้คู่อยู่เอกา อ๋อ โอเค อีหล่ายืนหนึ่ง ช่วงบ่าว ช่วงบ่าว อันนั้นเขาทำงานนะน้องอัชราพร อันนั้นคือการทำงาน น้องสุขสันต์ สวัสดีครับ พี่รัน สวัสดีจ้ะ มีบริษัทนำตู้เซฟมาให้อุ๋งอิ๋งฟรีๆ ครับ น้องสุนทร ดีใจกับลูกสาวเรานะ ขอบคุณนะน้องยู เมื่อคืนสาวเมืองตุ๊กตา เมื่อคืนสาวเมืองตุ๊กตาเลยครับพี่รัน ลูกสาวเหมือนตุ๊กตาเลยครับพี่รัน สวยน่ารักมาก พ่อโจนยังชมเลยว่าน่ารักนะ ขอบคุณพี่วิบูลย์ พี่คนประจัน ที่จริงอยากให้ออกเพลง ถ้าออกดังให้ โอ้ย คนประจันเอ้ย มันออกบ่ได้ดอก มันต้องรอ คือมันต้องมีผลงาน มันต้องรอ มันไม่ใช่ คือมันเอา คือเอายังไง คือไม่อยากให้ความคิดในแบบนี้อยู่ในหัว FC นะ ให้น้องไปหาประสบการณ์ ให้น้องไปหาประสบการณ์ แล้วก็ไปฝึกฝน ไปเรียนรู้ ดีกว่า พี่รันว่านะ ถูก น้องจี มันไม่ใช่ มันบอกแล้วมันไม่มีใครชูวงนะ แล้วก็ไม่ต้องเอ่ยถึง ไม่ต้องไปพูดถึงว่า คนนี้จะเป็นคนชูวงวงสอง คนนั้นจะเป็นคนชูวงสอง ไม่ต้องพูดถึงเลย เขาก็ประกาศออกมาแล้วว่า ไม่มีใครเป็นคนชูวง คือคำว่าชูวง มันต้องชูวง มันต้องเหมือนลูกสาวเรา คำว่าคนชูวง มันต้องมีคุณภาพ มันต้องมีคุณค่า มันต้องมีมูลค่า มันต้องนำพาสาวน้อย นำพาลำเพลินโชว์ไปปังๆ ไปสุดยอด มันต้องมีฐาน FC เพิ่มขึ้น เป็นปีหนึ่ง 500,000 ล้าน 2 ล้าน 3 ล้าน มันต้องทำเนี่ย คือเขาเรียกคนชูวง เปิดลำเพลินโชว์ขึ้นมาให้ทุกคนมีงานทำ พี่รันว่ายกมือท่วมหัวได้แล้วนะ ให้เด็กๆ ได้มาฝึกฝน ได้มาสร้างความสามารถอะ เพราะฉะนั้นความคิดว่าคนนั้นเป็นคนชูวง คนนี้เป็นคนชูวง เลิกคิดได้เลย พ่อฮักแม่ฮักเด็กๆ ทุกคนนะ ให้เด็กเขามีผลงานก่อน ให้เด็กเขามีคุณภาพก่อน ตอนนี้มีคุณภาพแต่มันไม่ 100% เข้าใจไหม